เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันศุกร์ที่ 25 เมษายน 2025 หัวข้อ เหนือสิ่งกีดขวาง ข้อพระคำหลัก ฮาบากุก บทที่ 3 ข้อที่ 19 19 พระยาเวห์องค์เจ้านายทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ทรงทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนตีนกวางตัวเมีย พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลาย ถึงหัวหน้านักร้องประสานเสียง พร้อมกับเครื่องสาร อ่านพระคัมภีร์ 1 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 18 ข้อที่ 41 ถึง 46 41 เอลียาทูลอาหับว่า ขอเชิญเสด็จขึ้นไปเสวยและดื่มเถิด เพราะมีเสียงฝนกระหึ่มมา 42 อาหับก็เสด็จขึ้นไปเสวยและดื่ม แต่เอลียาขึ้นไปที่ยอดภูเขาคาราเมล ท่านก็โน้มตัวลงถึงดิน ซบหน้าระหว่างเข่า 43 และท่านสั่งคนใช้ของท่านว่า จงลุกขึ้นมองไปทางทะเล เขาก็ลุกขึ้นมองและตอบว่า ไม่มีอะไรเลย และท่านบอกว่า จงไปดูอีก7 ครั้ง 44 และต่อมาเมื่อถึงครั้งที่7 เขาบอกว่า ดูสิ มีเมฆก้อนหนึ่งเล็กเท่าฝ่ามือคนขึ้นมาจากทะเล และท่านก็บอกว่า จงไปทูลอาหับว่า ขอทรงเตรียมราชรถและเสด็จลงไป เพื่อพระองค์จะไม่ติดฝน 45 และต่อมาอีกครู่หนึ่ง ท้องฟ้าก็มืดไปด้วยเมฆและลม และมีฝนหนัก อาหับก็ทรงรถเสด็จไปยังเมืองยิสราเอล 46 และพระหัตถ์ของพระยาเวห์หนุนกำลังเอลียา และท่านก็คาดเอวของท่านไว้ และวิ่งขึ้นหน้าอาหับไปถึงทางเข้าเมืองยิสราเอล เนื้อหา มนุษย์มักจะอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น นี่คือเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นไปไม่ได้ที่ผู้คนจะเดินบนน้ำเนื่องจากกฎของแรงโน้มถ่วง อย่างไรก็ตาม บางครั้งกฎของธรรมชาติสามารถระงับได้เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อลูกๆของพระเจ้า มัทธิว บทที่ 14 ข้อที่ 22 ถึง 32 22 แล้วพระองค์ตรัสสั่งให้บรรดาสาวกลงเรือทันที และข้ามฟากไปก่อน ในขณะที่พระองค์ทรงรอส่งฝูงชนกลับบ้าน 23 และเมื่อทรงให้ฝูงชนไปหมดแล้ว พระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขาตามลำพังเพื่ออธิษฐาน เวลาก็ดึกมาก พระองค์ยังประทับที่นั่นแต่ลำพัง 24 ในขณะนั้นเรืออยู่กลางทะเลแล้ว และถูกคลื่นซัดเพราะทวนลมอยู่ 25 เมื่อเวลาใกล้รุ่งเช้า พระองค์ทรงดำเนินบนทะเลไปยังพวกสาวก 26 เมื่อสาวกเห็นพระองค์ทรงดำเนินมาบนทะเล เขาทั้งหลายก็แตกตื่นพูดกันว่าต้องเป็นผี และร้องด้วยความกลัว 27 พระเยซูตรัสกับพวกเขาทันทีว่า ทำใจดีๆเถิด นี่เราเอง อย่ากลัวเลย 28 เปโตรจึงทูลตอบพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าเป็นพระองค์แน่แล้ว ขอตรัสให้ข้าพระองค์เดินบนน้ำไปหาพระองค์ 29 พระองค์ตรัสว่า มาเถิด เปโตรจึงลงจากเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซู 30 แต่เมื่อเขาเห็นลมพัดแรงก็กลัว และเมื่อกำลังจะจมก็ร้องว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ช่วยข้าพระองค์ด้วย 31 พระเยซูจึงเอื้อมพระหัตถ์จับเขาไว้ทันที แล้วตรัสว่า ช่างมีความเชื่อน้อย ท่านสงสัยทำไม 32 เมื่อพระองค์กับเปโตรขึ้นเรือแล้ว ลมก็สงบลง พระคำบอกเราว่าเปโตรเดินบนน้ำ เมื่อเปโตรกำลังจะจมลง เขาก็ร้องออกมา และพระเยซูก็จับมือเขาไว้ หลังจากนั้น ทั้งสองก็เดินกลับไปที่เรือบนน้ำ กฎแรงโน้มถ่วงถูกระงับสำหรับเปโตร เมื่อพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องในสถานการณ์ใด กฎธรรมชาติก็ถูกระงับเช่นกัน ในกิจการ บทที่ 12 ข้อที่ 5 ถึง 11 5 เพราะฉะนั้นเปโตรจึงถูกจำจองในคุก แต่คริสตจักรอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเปโตรอย่างกระตือรือร้น 6 ในคืนนั้นก่อนถึงเวลาที่เฮโรดจะพาเปโตรออกมา เปโตรกำลังนอนหลับอยู่ระหว่างทหารสองคน มีโซ่สองเส้นล่ามไว้ และมีพวกยามเฝ้าอยู่หน้าประตูคุก 7 นี่แน่ มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏ และมีแสงสว่างส่องเข้ามาในห้องขัง ทูตองค์นั้นกระตุ้นเปโตรที่สีข้างให้ตื่นขึ้นแล้วว่า ลุกขึ้นเร็วๆ โซ่นั้นก็หลุดตกจากมือของเปโตร 8 ทูตสวรรค์องค์นั้นสั่งเปโตรว่า จงคาดเอวและสวมรองเท้า เปโตรก็ทำตาม แล้วทูตจึงสั่งว่า จงสวมเสื้อและตามเรามาเถิด 9 เปโตรจึงตามออกไป และไม่รู้ว่าสิ่งที่ทูตสวรรค์ทำนั้นเป็นความจริง คิดว่าเห็นนิมิต 10 เมื่อออกไปพ้นทหารยามชั้นที่หนึ่งและที่สองแล้ว ก็มาถึงประตูเหล็กทางที่จะเข้าไปในเมือง ประตูบานนั้นก็เปิดออกเองให้กับท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองจึงผ่านออกไปและเมื่อเดินถึงช่วงหนึ่งของถนน ทูตสวรรค์ก็หายวับไปจากเปโตร 11 เมื่อเปโตรรู้สึกตัวแล้วจึงพูดว่า ตอนนี้ข้าพเจ้าแน่ใจแล้วว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์ของพระองค์มาช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากเงื้อมมือของเฮโรด และพ้นจากการมุ่งร้ายของพวกยิว เมื่อทูตสวรรค์มาเพื่อปล่อยเปโตรออกจากคุก โซ่ที่ใช้มัดเขาหลุดออกไปเอง และประตูคุกก็เปิดออกเอง ผมอธิษฐานว่าหากมีประตูที่ถูกล็อกไว้กับท่าน ประตูเหล่านั้นจะเปิดออกเองโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และท่านจะไปถึงจุดที่ศัตรูจะทำอันตรายท่านไม่ได้ ศัตรูจะกีดขวางไม่ต้องการให้ท่านไปถึง ในนามของพระเยซู หากท่านอ่านเรื่องราวนั้นต่อในกิจการ บทที่ 12 ท่านจะพบว่าเมื่อเฮโรดส่งคนไปประหารเปโตร ผู้คุมรายงานว่าพวกเขาไม่พบเขา และเฮโรดสั่งให้ประหารชีวิตพวกเขาแทน พระเจ้ากำลังจะสร้างความประหลาดใจให้กับศัตรูของท่าน ในนามของพระเยซู แต่บรรดาผู้ที่รอคอยพระเจ้าจะฟื้นกำลังของตนขึ้นใหม่ พวกเขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี พวกเขาจะวิ่งและไม่เหนื่อยอ่อน และพวกเขาจะเดินและไม่อ่อนล้า อิสยาห์ บทที่ 40 ข้อที่ 31 31 แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน พระองค์จะทำให้ท่านบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเพื่อบินข้ามสิ่งกีดขวางทั้งหมดในเส้นทางของท่าน พระองค์จะขจัดการห้ามปรามทุกอย่างที่ซาตานอาจวางไว้ขัดขวางท่าน และข้อจำกัดทุกอย่างที่มันอาจวางไว้กับครอบครัวและธุรกิจของท่าน พระองค์จะทำให้เท้าของท่านเหมือนเท้าของกวางตัวเมีย และทำให้ท่านอยู่บนที่สูง สดุดี บทที่ 18 ข้อที่ 33 33 พระองค์ทรงทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมีย และทรงวางข้าพเจ้าไว้บนที่สูง กวางตัวเมียเป็นกวางที่ดูเหมือนอ่อนแอ แต่สามารถวิ่งได้อย่างปลอดภัยในพื้นที่ขรุขระมาก ไม่มีสิ่งใดจำกัดหรือขัดขวางไม่ให้มันวิ่งบนพื้นที่อันตรายมาก ในขณะที่สัตว์อื่นสะดุดและล้มลง กวางตัวเมียจะวิ่งได้อย่างอิสระโดยไม่มีความเครียดใดๆ ผมอธิษฐานเผื่อท่านตอนนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะยกท่านขึ้นเหนือข้อจำกัดทุกอย่างในชีวิตของท่าน ในพระนามของพระเยซู ประเด็นอธิษฐาน พระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอทรงโปรดเสด็จมาหาข้าพระองค์อีกครั้ง และทรงทำลายอุปสรรคทุกอย่างรอบตัวข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน